ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อชนาธิปค่ะ
น้องชนาธิปชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเก๋
คุณเก๋นะคะตอนนี้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
N3 ค่ะ
ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
เพิ่งจบโทกำลังทำงานอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอคะจบด้านไหนคะจบโท
อ๋อโทด้านบริหารค่ะ
ทำไมถึงชอบภาษาญี่ปุ่นคะ
อ๋อสนใจมาตั้งแต่เด็กๆค่ะรู้สึกว่ามันเป็นภาษาที่ น่าสนใจใช้งานได้ดีในอนาคตถ้าจะได้ทำ
ค่ะ ค่ะอย่างนั้นพี่จะอยากทราบถึง คุณเก๋มีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะถึงได้อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
อ๋อพอดีก็ตอนหาที่เรียนอยู่ก็รู้สึกว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะเรียนที่ไหนแล้วแบบมีคนเขา บอกว่าที่นี่ดีนะอาจารย์สอนสนุกก็เลยมาเรียนดูค่ะ
แล้วเมื่อได้มาเรียนแล้วเนี่ยเป็นอย่างที่เขาพูดไหมคะ
อย่างที่พูดค่ะก็คืออาจารย์สอนสนุก
มีอะไรบ้างคะ
ก็คือนอกจากความรู้ในหนังสือก็จะสอดแทรกเนื้อหาในชีวิตประจำวันที่เคยได้พบเจอจากประสบการณ์ที่อาจารย์เคยอยู่ญี่ปุ่นประมาณ10 ปีก็ ค่ะ ก็ได้รู้นอกจากตำรามากขึ้น
ค่ะ มีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ฝากบอกนะคะขอบคุณนะคะที่สอนเด็กทุกคนเกินเวลาจนถึงดึกแล้วก็แบบ ไม่ค่อยได้พักผ่อนอะไรประมาณนี้ก็ เออดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะ